สวัสดีครับทุกคน ก่อนหน้านี้ข่าวของตลาดซื้อขายนักเตะแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่เป็นประเด็นร้อนแรงไปทั่วโลกและถูกหยิบยกนำมาพูดถึงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นข่าวการย้ายทีมของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ นักเตะซุปเปอร์สตาร์อดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ที่มีข่าวว่ากำลังจะย้ายไปลงเล่นกับทีมคู่อริร่วมเมืองแมนเชสเตอร์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งมันเป็นข่าวที่สร้างทั้งความโมโห ความผิดหวังและความเศร้าให้กับสาวกปีศาจแดงทั่วทุกมุมโลก แฟนบอลแมนยูบางคนถึงกับนำเสื้อเบอร์เจ็ดในตำนานของเขาไปเผาทิ้ง แฟนบอลแมนยูในโลกโซเชียลต่างเดือดดาลกับสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น แต่เมื่อทุกอย่างมันยังไม่เสร็จลุล่วงจนถึงขั้นตอนการประกาศเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ แฟนบอลของแมนยูนั้นต่างภาวนาให้แมนเชสเตอร์ที่โรนัลโดกำลังจะเดินทางไป ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้านหลังเดิมที่เขาเติบโตมา และสร้างเรื่องราวความทรงจำมากมายไว้ที่นั่น โดยในเวลาต่อมาโอเล่กุนนาโซชากุนซือคนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาประกาศผ่านสื่อถึงเรื่องทั้งหมดว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดคือตำนานของสโมสรแห่งนี้ เขาเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลและหลังจากนี้เรามารอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบรูโน่ แฟร์นันเดสนั้นกำลังพูดคุยอยู่กับเขา เขารู้ว่าพวกเรานั้นรู้สึกยังไง และถ้าหากโรนัลโดนั้นจะย้ายออกจากยูเวนตุส เขาคงรู้ดีว่าพวกเราที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอเขาอยู่ที่นี่ ซึ่งหลังจากคำสัมภาษณ์ทั้งหมดของโซชาถูกเผยแพร่ออกมาทำให้กระแสข่าวการกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งของคริสเตียโน่ โรนัลโดเริ่มเป็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะนั่นเท่ากับว่าในเวลานี้ทุกคนนั้นมั่นใจแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจเพื่อกระโดดเข้าร่วมวงเพื่อปาดหน้าทีมคู่อริอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อทำภารกิจพาตำนานของสโมสรอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโดกลับบ้านสีแดงเพลิงหลังนี้ แต่ถึงแม้ว่าโซชาจะออกมาพูดแบบนั้น มันก็ใช่ว่าสาวกปีศาจแดงทุกคนจะมั่นใจได้ว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดนั้นจะตัดสินใจกลับมาแมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งมันมีข่าวข่าวหนึ่ง ซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้แฟนแมนยูนั้นเริ่มที่จะมั่นใจว่าตำนานของพวกเขากำลังจะกลับมาสู่บ้านสีแดงเพลิงหลังนี้จริงๆ ซึ่งข่าวข่าวนั้นมีใจความว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำการต่อสายตรงหาคริสเตียโน่ โรนัลโดเพื่อเกลี้ยกล่อมให้นักเตะผู้ที่เป็นดั่งลูกรักของเขากลับมาสู่บ้านหลังนี้อีกครั้ง ซึ่งอย่างที่ทุกคนคงรู้กันดีว่าเดิมทีแล้วคนที่พาคริสเตียโน่ โรนัลโดเข้ามาสู่โรงละครแห่งความฝันแห่งนี้ ก็คือโคตรบรมกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และทุกๆคนนั้นรู้ดีว่าโรนัลโดนั้นคือลูกรักของเขาโรนัลโดนั้นคือนักเตะที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันรักเหมือนกับว่าเป็นลูกแท้ๆของตัวเองเลยด้วยซ้ำ ซึ่งครั้งหนึ่งเฟอร์กี้เคยตัดกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมอย่างรุดฟานนิสเตอร์รอยออกจากทีม แต่เลือกเก็บคริสเตียโน่ โรนัลโดไว้หลังจากที่ทั้งคู่มีปัญหากัน ครั้งหนึ่งเฟอร์กี้เคยไปยืนรอข้างบันไดลงจากอัฒจันทร์เพื่อยินดีกับคริสเตียโน่ โรนัลโดในวันที่เขาพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลยูโร สอง พันสิบหก และครั้งหนึ่งเฟอร์กี้เคยบอกกับโรนัลโดว่านายจะพักร้อนกี่วันก็ได้ ซึ่งนั่นก็เพื่อให้เขากลับไปดูแลพ่อที่กำลังป่วยหนัก ทั้งๆที่ในขณะนั้นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงสำคัญในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นคือหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คริสเตียโน่ โรนัลโด้เคยออกมาพูดถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอย่างเต็มปากไว้ว่า ผมรู้สึกว่าชายคนนี้นั้นช่างน่าเหลือเชื่อ เขาคือพ่อในวงการฟุตบอลของผม และเมื่อชายที่มีอิทธิพลต่อคริสเตียโน่ โรนัลโด้มากที่สุดในวงการฟุตบอลออกโรงมาด้วยตัวเอง มันจึงทำให้ชื่อของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจางหายไปแบบไร้ร่องรอย และในเวลานั้นในใจของคริสเตียโน่ โรนัลโด้มีแต่เพียงคำว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด โรนัลโด้นั้นตัดแมนซิตี้ออกจากตัวเลือกในทันทีที่รู้ว่าแมนยูสนใจจะเซ็นสัญญากับเขา และโรนัลโด้บอกกับเอเย่นของเขาว่าเขาต้องการเพียงแค่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเท่านั้น ซึ่งในเวลาต่อมาข่าวที่ร้ายที่สุดมันก็กลับกลายเป็นข่าวที่ดีที่สุด แฟนแมนยูทั่วโลกต่างได้รับข่าวพร้อมๆกันว่า ณ บัดนี้คริสเตียโน่ โรนัลโด้ตำนานนักเตะเบอร์เจ็ดของพวกเขาได้กลับมาสู่โรงละครแห่งความฝันหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมันเป็นการตอกย้ำคำพูดที่เขาเคยพูดเอาไว้ว่า ผมไม่มีวันที่จะลงเล่นให้กับซิตี้ ผมจะไม่มีวันทำแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าหัวใจของผมมันอยู่ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แด่การกลับมาของตำนานหมายเลขเจ็ดของทัพปีศาจแดง คริสเตียโน่ โรนัลโด้ และแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เกี่ยวกับการกลับมาแมนยูในครั้งนี้ของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ